เรื่องนี้แฟนๆกรี๊ดดังหนักมากเลยนะคะหนุ่มปารีเซียง CEO Frederic Arnault ค่ะ มาเคาท์ดาวน์กับน้องลิซ่าประเทศไทยนะคะ แย้มเจอคุณแม่จิตทิพย์และคุณพ่อมาโคค่ะ เรื่องนี้ไม่กรี๊ดคงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีแฟนๆเจอตัว CEO Frederic Arnault ค่ะ อยู่กับคุณแม่จิตทิพย์คุณพ่อมาโคและน้องลิซ่าณประเทศไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์มาเจอครอบครัวของน้องลิซ่านี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ ที่แฟนๆจะได้เห็นกันค่ะไม่ได้ปกปิด และได้มีการเปิดเผยอะไรอย่างเป็นทางการนะคะ ส่วนปีที่แล้วค่ะ บน Twitter ได้มีการแชร์กันนะคะ ที่เห็น CEO Frederic Arnault ค่ะ คาดว่ามาล่องเรือกับน้องลิซ่ากับครอบครัวที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็บอกว่าน้องลิซ่าได้ใส่ชุดเดรสสีขาว ต่อมาค่ะกับโพสต์นี้น้องลิซ่าก็มาลงรูปนี้จริงๆ คาดว่าน่าจะใช่จริงๆค่ะ ในส่วนครั้งนี้ทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอนะคะ มาเจอครอบครัวแบบจุกๆกันไปเลยละค่ะ ครั้งนี้ CEO Frederic นะคะ คาดว่าก็มาเข้าดาวกับน้องลิซ่าแน่ๆ รวมถึงมาดูงานที่สาขาหลุยส์วิตตองที่ ICONSIAM ไปด้วย แฟนๆนี้แซวกันหนักมากเลยนะคะ ทั้งใน TikTok และบน Twitter ค่ะ ก็บอกว่า CEO Frederic Arnault ตามมาไทยมาให้กำลังใจน้องลิซ่า พร้อมกับเขาดาวไปพร้อมๆกันแน่ๆ ออร่าเขยไทยชัดเจนที่สุด เฟเดริกมาดูแลงานที่สาขานี้น้องลิซ่าก็มาเขาดาวบนเวที น่ารักมากเลย เจอคุณพ่อกับเจอคุณแม่ด้วย สุดยอดมาก CEO Frederic ระดับเบอร์ใหญ่ๆ มาตรวจงานที่สาขานี้ SA มีขนลุกมากแน่ๆ ดีใจที่ CEO Frederic มาไทย คนที่ใช่มากับเวลาที่ใช่จริงๆ อะไรก็ลงตัวไปหมด ในส่วนของน้องลิสของเรานะคะก็ขึ้นแสดงบนเวทีเขาดาว 2024 ไปแล้วละค่ะ กับช่วง 5 ทุ่ม 20 ถ่ายทอดสดพร้อมกันนะคะ สื่อทั่วโลกต่างก็ตีข่าวกันหนักมากโดยอิทธิพลของน้องลิซ่านะคะทำให้การรับชมถ่ายทอดสดค่ะที่มีการรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจะรับชมทั่วโลกพร้อมกันถึง 30 ล้านคนกันเลยทีเดียว หลังจากที่น้องลิซ่าได้ขึ้นแสดงบนเวทีที่ ICONSIAM นะคะ ก็มียอดผู้รับชมพร้อมกันถึง 250,000 กันเลยทีเดียวค่ะ